วันนี้เราเอา Nissan X X Trail มา ทำการ remap แล้วก็ test นะครับ คันนี้เอ่อก่อนทำการ remap เนี่ยก็ลองเช็คค่า อัตราการเผาไหม้นะฮะปรากฏว่าค่าอากาศน้อยมากนะครับอ่า มีแต่เชื้อเพลิงนะฮะ เราก็เลยทำการปรับแก้ไปใหม่นะฮะ ตอนเนี้ย วิ่งดีกว่าเก่านะครับประหยัดแก๊สกว่าเดิมแน่นอนนะครับเท่าไหร่ไม่รู้แต่แน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประหยัดแน่นอนฮะ แล้วก็ได้อัตราเร่งและ power ที่มากกว่าเก่านะฮะแรงม้าแรงบิดมาแบบชัดเจนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองขี่ดูนะฮะ ขับคันเร่งเบาๆก็ รถเดินสบายๆนะฮะ อันนี้ขับแบบว่าคันเร่งหยอดๆเลยนะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ นึงเนี่ยเมื่อกี้ ตอนนี้คันเร่งอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ความเร็วอ่ะแป๊บเดียวไต่ขึ้นหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะฮะเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะครับ รถเดินแบบไหลดีมากนะครับ อันนี้ผมเหยียบคันเร่งประมาณนัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อันนี้เราทำการปรับหลายจุดมากนะครับอ่าปรับหลายจุดมากนะครับ ตั้งแต่องศาแคมชาร์ปนะครับ ปริมาณเชื้อเพลิงนะครับอ่าปรับทั้งแก๊สทั้งน้ำมันนะฮะอ่า อ่าแล้วก็การจำกัดแรงบิดของกล่องนะครับก็ปรับด้วยนะครับก็ทำให้รถมีอัตราการตอบสนองที่ดีมากนะครับ อันนี้เป็น ผลที่ออกมาค่อนข้างน่าพอใจนะฮะกับการจูนครั้งนี้นะฮะอ่า เรารู้สึกว่ามันโอเคมันได้ตัวเลขอย่างที่เราต้องการแล้วก็ อัตราการวิ่งเนี่ยคือมันเหมือนกับไม่ต้องใช้คันเร่งเยอะแล้วก็รถมันเบามากนะครับมา ค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวลองอ่า ลองชะลอชะลอเดี๋ยวลองชาร์จนะ ผมว่าขี่ลื่นๆเลยนะครับ ของเดิมก็พอได้อยู่นะแต่ผมว่ามันตื้อนะครับถ้ามาลองขับอันนี้เราจะบอกว่าของเดิมตื้อทันทีเลยนะครับ เดินแบบ เสียงเครื่องนะ ในโทรศัพท์น่าจะได้ยินนะเสียงเครื่องคำรามมากนะครับ เสียงเครื่องคำรามแบบแสดงว่า กำลังมัน power มันพอสมควรนะเนี่ยนะ ไหลขึ้นร้อยสี่นี่สบายๆอ่ะนะครับเดินทางด้วยความเร็วร้อยห้าแช่ๆได้เลยสบายๆนะฮะใช้แก๊สประหยัดแน่นอนนะครับประหยัดแบบชัดเจนแน่นอนนะเท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่ประหยัดแน่นอนนะฮะอ่ะอันนี้เป็นสัน อ่า X-Trail นะครับอ่า X-Trail นะฮะบางคนก็เรียก X-Trail นะฮะแต่จริงๆไอตัว T T I A L เนี่ยมันมันเรียกว่า Trial นะฮะอ่าผมว่าจะเรียก X Trial นะ X-Trail นะครับก็ได้นะ Trial นะฮะ โอเคนะครับ อันนี้ก็ วิ่งแบบ ลื่นๆเลยนะครับ ไฟล์นี้จบแล้วนะครับ อันนี้เราเรามาจูนแก๊สกันนะฮะอ่าวันนี้เรามาจูนแก๊สกันก็ จบสมบูรณ์แล้วนะครับ อันนี้ลองอยู่ประมาณสี่ห้าหกไฟล์นะหกรอบอยู่นะฮะรอบแรกไม่ได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็มาปรับกันใหม่ประมาณหกรอบนะครับ รอบนี้ถือว่าสมบูรณ์นะฮะ อ่ะทำได้ทุกรุ่นแต่ว่าติดต่อมาแล้วกัน เราก็ เวลาเนี่ยแต่ละรุ่นมันไม่เท่ากันนะฮะก็ต้องลองมาติดต่อกันดูเพราะว่า บางคันมันมันง่ายมันยากมันช้ามันเร็วนะฮะ นะครับ โอเคนะครับ อันนี้สมบูรณ์นะครับ เดินเบาเรียบนิ่งกริบนะครับ ทุกอย่างยัง perfect นะครับ ยังใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ คันนี้อุ้ยไมล์แสนเจ็ดแล้วเหรอ นึกว่ารถใหม่นะเนี่ย ไมล์แสนเจ็ดแล้วนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จบแค่นี้ก่อน เราขอส่งงานลูกค้า